นีรวมตัวกันปิดถนนสายพหลโยธินลำลูกกาขาเข้าตรงข้ามวัดโอสถผลเจริญซึ่งเป็นจุดที่ทางอำเภอลำลูกกาใช้เป็นสถานที่จ่ายเงินเยียวยาประชาชนที่ประสบอุทกภัยเมื่อปลายปีที่ผ่านมาแต่เมื่อชาวบ้านไปตรวจสอบรายชื่อผู้ที่จะได้รับเงินกลับพบการจ่ายเงินที่แตกต่างกันบางหลังได้เงิน 20,000 บาทขณะที่อีกหลังซึ่งอยู่ติดกันได้เงินเพียงหลักพัน ทำให้เกิดความไม่พอใจและรวมตัวกันปิดถนนจนการจราจรติดขัดเป็นทางยาวหลายกิโลเมตร กระทั่งช่วงบ่ายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเดินทางมาพบผู้ชุมนุมเพื่อชี้แจงรายละเอียดหลังการหารือกับกระทรวงมหาดไทยโดยจะมีการตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดลงมาสำรวจความเสียหายรอบใหม่ซึ่งจะมีการจ่ายเงินตามความเป็นจริงแต่เบื้องต้นทุกบ้านทุกหลังนั้นจะได้เงิน จำนวน 20,000 บาทเท่ากันหมดชาวบ้านก็พอใจและยอมสลายการชุมนุมนะครับแต่ว่าจะกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งถ้าภายใน 30 วันไม่คืบหน้า นอกจากที่ปทุมธานีแล้วยังมีชาวบ้านจากตำบลนิลเพชรตำบลบางระกำและตำบลไทรงามอำเภอบางเลนของนครปฐมนะครับเดินทางมาประท้วงที่ศาลากลางจังหวัดเนื่องจากไม่พอใจเงินเยียวยาที่บ้านแต่ละหลังได้ไม่เท่ากันส่วนใหญ่ได้เพียง 100 ถึง 500 บาทครับขณะที่บางหลังก็ได้ไปกว่า 10,000 บาทกระทั่งนายนิพิฏฐ์ จันวิมลผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมลงมาเจรจากับชาวบ้าน พร้อมกับรับปากจะสำรวจความเสียหายรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจ่ายเงินให้เป็นธรรมที่สุดชาวบ้านพอใจและไม่มีเหตุการณ์ปิดถนนนะครับ แต่ว่าที่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยาครับชาวบ้านที่นั่นจาก 5 หมู่บ้านออกมาชุมนุมปิดถนนประท้วงเพราะว่าได้รับเงินเยียวยาจากเหตุการณ์น้ำท่วมน้อยกว่าความเป็นจริงและไม่เท่าเทียมกันนะครับเนื่องจากบ้านบางหลังได้เงินสูงสุด 20,000 บาทบางหลังได้เพียง 200 บาทกระทั่งมา เจอปัญหาน้ำท่วมในระดับเดียวกันนะครับ ทำให้การจราจรบนถนนพหลโยธินเส้นทางหลักจากภาคกลางภาคเหนือและภาคอีสานที่จะเข้ากรุงเทพติดขัดระยะทาง ยาวหลายกิโลเมตรนะครับ ติดกันประมาณกว่า 3 ชั่วโมงเลยนะครับท้ายที่สุดนายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดินทางมาเจรจากับชาวบ้านรับปากจะดำเนินการสำรวจความเสียหายและพิจารณาจ่ายเงินเยียวยารอบใหม่ที่เหมาะสม ตามแนวทางกระทรวงมหาดไทยชาวบ้านจึงยอมสลายการชุมนุมนะครับ ส่วนชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันจัดตั้งประชาคมผู้ประสานงานและบรรเทาอุทกภัยเขตอำเภอเมืองฝั่งตะวันตกนะครับของปทุมธานีก็เตรียมยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันพรุ่งนี้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเร่งขุดลอกคูคลอง โดยตัวแทนได้พาผู้สื่อข่าวคุณมนุกาเจอมูลไปตระเวนดูสภาพคูคลองต่างในพื้นที่ติดตามจากรายงานครับ
สภาพคลองบางเหลือตำบลบางเหลืออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีวันนี้เต็มไปด้วยวัชพืชดินเลนโคลนตมและขยะ ล้วนเป็นอุปสรรคขวางกระแสน้ำในคลองตลอดความยาวกว่า 10 กิโลเมตรก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ลำคลองต่างๆในพื้นที่ใกล้เคียงก็สภาพไม่แตกต่างกัน เช่นคลองพระโอยซึ่งเชื่อมต่อกับคลองบางสุวัดตำบลบางสุวัดวัชพืชน้ำหนาแน่นจนมีสภาพน้ำขัง ด้านหลังนี้คือประตูระบายน้ำคลองบางโพใต้ซึ่งอยู่ในเขตตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะชาวบ้านพาทีมข่าวสามมิติมาสำรวจพร้อมกับให้ข้อมูลว่าประตูระบายน้ำบานนี้ชำรุดมาตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วนะคะและจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมค่ะชาวบ้านเกรงว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการน้ำในปีนี้ ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตไม่ว่าระดับน้ำจะลดลงหรือเพิ่มสูงขึ้นบานประตูก็ยังค้างอยู่ในระดับเดิมเช่นเดียวกับประตูระบายน้ำคลองบางเดื่อด้วนและอีก3จุดในคลองบางหลวงคลองโรงสีคลองนาที่ไม่สามารถควบคุมการเปิดปิดประตูได้ เหตุการณ์น้ำท่วมปีที่แล้วชาวบ้าน5ตำบลจากทั้งหมด14ตำบลในอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีประกอบด้วยชาวตำบลบางปรอกตำบลบางหลวงตำบลบางหยวกตำบลบางพะแยงและตำบลบางคูวัดรวมกว่า10,000ครัวเรือนเผชิญน้ำท่วมยาวนานเกือบ2เดือน พวกเขาจึงรวมตัวกันจัดตั้งประชาคมผู้ประสานงานและบรรเทาอุบัติภัยเขตอำเภอเมืองฝั่งตะวันตกจังหวัดปทุมธานีเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำปีนี้และศึกษาข้อมูลต่างๆนำเสนอแก่ภาครัฐเพื่อดำเนินการป้องกัน ซึ่งประชาคมเสนอว่ามาตรการเร่งด่วนก็คือการขุดลอกคูคลองการซ่อมแซมประตูระบายน้ำในพื้นที่พร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำการขุดลอกแม่น้ำเจ้าพระยาการลอกท่อระบายน้ำในหมู่บ้านและชุมชนต่างๆกว่า 20 แห่งรวมทั้งการซ้อมแผนเผชิญเหตุภัยพิบัติ
ที่เราเป็นห่วงที่สุดก็คือคูคลองการเชื่อมลำรางต่างๆซึ่งหลังจากน้ำไปแล้วเนี่ยมันตื้นเขินไปหมดแล้วครับ มันจะต้องลอก ทำกันครั้งใหญ่ และแม้กระทั่งจริงๆแล้วเนี่ยเรายังเป็นห่วงกระทั่งว่าทำไมไม่คิดที่จะลอกแม่น้ำเจ้าพระยาซะเลย ซึ่งเป็นรับน้ำได้เต็มๆเลย เรากลับปล่อยไว้ให้ผมว่ากี่ สิบปีมาแล้วไม่รู้แม่น้ำเจ้าพระยาไม่เคยได้รับการขุดลอกเลย นี่ก็เป็นห่วงอยู่อีกใช่ไหมครับ จากใจจริงๆแล้วว่าผมเชื่อแน่ว่าน้ำมาเมื่อปี54ที่ผ่านมาเนี้ยแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปเยอะ นะครับคราวนี้ทำไมหน่วยงานเราไม่คิดที่จะทำแต่กลับไปคิดทำถนนทำทางขวางน้ำคันเปิดน้ำอะไรสาร
ประชาคมผู้ประสานงานและบรรเทาอุบัติภัยเขตอำเภอเมืองฝั่งตะวันตกจังหวัดปทุมธานีเตรียมยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ทำเนียบรัฐบาลในเวลา 8 นาฬิกาวันพุธนี้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการภายใน 30 วัน มนุชาเจนินข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ามีความคืบหน้าความเคลื่อนไหวเรื่องน้ำเสีย และครอบครัวของนิสิตจุฬานะครับที่ถูกรถไฟชนเสียชีวิตวันนี้ พาทีมข่าวสามมิติไปดูที่ เกิดเหตุและเรียกร้องให้มีการบริหารจัดการความปลอดภัยที่นั่นครับ
สนับสนุนโดย Toyota Camry คุณ